เราเคยมีตัวตนที่มันสะดวกสบายกว่านี้เราเคยอยู่อีกที่นึงแล้วเราเป็นตัวเองได้เต็มที่หายใจได้เต็มปอดนั่นก็เพราะว่าเออเราอาจจะยังไม่ได้คิดว่าที่เนี่ยคือบ้าน มันคือบริการที่ทุกคนจะได้รับแบบเดียวกันโดยที่ไม่จำเป็นต้องอาศัยโชค คือบางทีนั่งรับบริการเพลินๆเนี่ยมันก็อดที่จะสงสัยไม่ได้นะว่าเออถ้าเลือกได้เขาคงไม่อยากรับลูกค้าต่างชาติแน่เลย แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะเป็นความเกรงใจนะความแบบเออเราตอบแทนอะไรเขาไม่ได้นอกจากการรับบริการที่แบบ เกรงตัวลีบเวลาเขาถามอะไรก็ไม่เป็นไรค่ะไม่รับเพิ่มแล้วอะไรเงี้ยคือกลายเป็นความเกรงใจไปอะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Catness Tui นะคะ กลับมาพบกันอีกแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องของเรานะคะ วันนี้ก็เป็นคลิปที่ถึงคิวของการมานั่งเล่านั่งแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการใช้ชีวิตในต่างแดน ช่วงนี้อากาศที่ญี่ปุ่นคือร้อนมากๆร้อนกว่าประเทศไทยอีกอะแล้วก็จะสลับวันที่มีฝนเนื่องจากเป็นฤดูมรสุมเราก็มีอาการแพ้อากาศขึ้นมาก็บางวันเนาะเสียงก็เลยอู้อี้แบบนี้ต้องขออภัยด้วย เรามาเข้าเนื้อหาคลิปกันด้วยคำถามดีกว่า เราอยากทราบว่ามีใครเคยเป็นบ้างไหมที่เวลาได้รับบริการดีมากๆเนี่ยเรารู้สึกตัวลีบ เรานี่แหละเป็นคนหนึ่งที่เวลาเข้าร้านอาหารหรือร้านทำผมแล้วมีพนักงานมาบริการแบบดีๆอย่างใกล้ชิดเนี่ยก็จะรู้สึกเกรงไปเองโดยอัตโนมัติ เอาจริงๆมันเป็นความรู้สึกที่ดีแหละ แต่ว่ามันดีเกินไปจนแบบไม่กล้าขยับ แล้วก็จะรู้สึกว่าอากาศรอบตัวเนี่ยมันนิ่งกระทั่งลมยังไม่ขยับเลย ก็พอเป็นเข้าหลายๆครั้งเนาะ ก็เลยมาสังเกตตัวเองว่าเอ้ยอันนี้มันไม่ใช่ความรู้สึกดีแล้วอะ มันคล้ายๆความอึดอัด โดยเฉพาะกับการบริการดีๆแบบโอโมเทนาชิสไตล์ญี่ปุ่น ซึ่งที่จริงแล้วเราควรจะรู้สึกดีกับมันใช่ไหมคะ แต่สำหรับเราแล้วเนี่ยบางครั้งเรารู้สึกเหมือนมันมีอารมณ์ที่หลากหลายแล้วก็ซับซ้อนตีกันในหัว บางทีเนี่ยอยากจะรีบออกจากตรงนั้นให้เร็วที่สุด เรื่องนี้อาจจะดูเป็นเรื่องเล็กนะคะ แต่สำหรับเราที่มาใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนเนี่ยพอลองคิดดีๆแล้วมันไปเชื่อมโยงกับเรื่องที่ลึกซึ้ง วันนี้เราจะมาลองค่อยๆสำรวจความรู้สึกแบบนี้ไปด้วยกันค่ะ เผื่อใครที่เคยมีอาการแบบเดียวกับเราเนี่ย วันหนึ่งเผื่อพวกเราจะได้ปลดล็อกเรื่องนี้ออกไปได้ด้วยกัน เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับการบริการแบบโอโมเทนาชิแบบญี่ปุ่นกันก่อน การบริการแบบโอโมเทนาชิคือการบริการด้วยจิตวิญญาณแบบฉบับญี่ปุ่น เป็นการต้อนรับขับสู้ที่เน้นใส่ใจในรายละเอียด มอบการบริการหรือดูแลออกมาจากใจจริงโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ไม่ใช่แค่การทำไปตามหน้าที่นะคะ แต่เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมที่บ่งบอกว่าใส่ใจจริงใจและเคารพผู้อื่น มันเป็นอะไรที่ดีมากเลยใช่ไหม เราควรจะซาบซึ้งแล้วก็ enjoy แต่อย่างที่เราบอกไปเนาะ ในใจเรามันกลับรู้สึกอะไรแปลกๆขึ้นมาได้ไง นึกถึงตอนที่เราเป็นนักท่องเที่ยวก่อน ตอนที่เรามาเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ย ก็คือได้รับบริการแบบญี่ปุ่นแบบโอโมเทนาชิที่ไรเราก็จะรู้สึกดีกับมันทุกๆครั้ง แบบว่ารู้สึกว่ามันดีมันทัชอะไรเงี้ย คือทั้งกริยาท่าทางคำพูดการโค้งอะไรเงี้ย มันรู้สึกว่าเออบริการแบบเนี้ยมันหาที่ไหนไม่ได้ในโลกนี้แล้วอะแต่ความรู้สึกในตอนนั้นพอเปรียบเทียบกับตอนนี้ที่เรามาใช้บริการ ในประเทศญี่ปุ่นในฐานะที่เราไม่ใช่นักท่องเที่ยวแล้วเนาะเราเป็นคนที่มาอยู่อาศัยแล้ว พอได้สื่อสารกับพนักงานเป็นภาษาเดียวกันกับเขาแล้วเนี่ยกลับรู้สึกเกรง ยกตัวอย่างอย่างการเข้าร้านทำผมเนี่ยการทำผมที่ร้านคือเป็นบริการที่ค่อนข้างใกล้ชิดเนาะคือเป็นบริการแบบตัวต่อตัวแล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างนาน แล้วพนักงานช่างทำผมที่เนี่ยจะบริการให้เราแบบดีมากๆ คือตั้งแต่เริ่มก้าวร้านไปเขาก็จะมารับกระเป๋าเสื้อคลุมเอาไปใส่ล็อกเกอร์ให้พาเราไปนั่งท่าผายมือนี่คือแบบว่าเออกริยามารยาทนี่คือชั้นสูงสุดๆ แล้วทุกขั้นตอนของการรับบริการเนาะก็จะมีคำถามแบบเชิงว่าใส่ใจเราตลอดอย่างเช่น ตอนสระผมน้ำอุ่นพอไหม ขาเย็นไหม เอาผ้าห่มเพิ่มไหม รับกาแฟไหม รับชาไหม แล้วเป็นบริการแบบไม่ได้คิดเงินเพิ่มด้วยนะ ถ้าอย่างแบบเป็นขาย option เพิ่มเราปฏิเสธแล้วเราอึดอัดเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ว่าอันเนี้ยคือเรามีสิทธิ์ที่จะได้รับบริการเหล่านั้นฟรีหมด เราก็เลยรู้สึกว่าเวลาเราต้องตอบปฏิเสธทีละอย่างว่าเออไม่เป็นไรค่ะ อุ่นสบายดีค่ะ อ๋อไม่รับค่ะ อะไรอย่างเงี้ย ตอบหลายๆครั้งเข้ามันก็เลยรู้สึกว่าพอได้ยัง ก็สารภาพเลยเวลาเข้าร้านทำผมนานๆแล้วปุ๊บเนี่ยออกมาจากร้านปุ๊บเราก็ต้องหาวิธีฮีลตัวเองอะรู้สึกว่ามันเป็นความเครียดเล็กๆ อย่างที่บอกเลยตอนใช้บริการอยู่เนี่ยก็อยากจะทำให้มันสั้นที่สุดอยากออกมาจากร้านให้เร็วที่สุด ถ้ามีร้านไหนที่บริการตัดผมสระผมด้วยหุ่นยนต์เนี่ยก็อยากจะไปเลยอะตอนแรกเราก็รู้สึกว่าเออมันรู้สึกบางอย่าง แต่ก็ไม่เคยคิดจริงจังว่ามันรู้สึกเพราะอะไร แล้วก็เหมือนกับพอออกมาจากร้านมันก็หายอึดอัด แต่คือก็ไม่ใช่ว่าเฉพาะร้านทำผม คือเราไปรับบริการร้านอาหารเงี้ยที่แบบเออเสิร์ฟเป็นคอร์สหรืออะไรที่เขาบริการดีมากๆ เวลานั้นเราก็รู้สึกคล้ายๆกัน ก็เลยคิดว่ามันค่อนข้างที่จะไม่โอเคตรงที่ว่ามันเป็นบริการที่ดีมากๆ แต่เรากลับรู้สึกดีกับมันไม่ได้ ก็แค่หวังว่าวันหนึ่งเราจะหายรู้สึกอะไรแบบนี้ได้ ก็เลยลองเอาสิ่งที่เกิดขึ้นในหัวเราเนี่ยมาเรียงเรียงเรียงว่ามันคืออะไรกันแน่ จนวันนี้ค่ะเราคิดว่าเรารู้แล้วไอ้ความอึดอัดแบบนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ความผิดของโอโมเทนาชิหรอกมันมาจากสิ่งที่อยู่ในหัวของเราเนี่ยแหละ พอลองคลำคำหาสาเหตุเนาะความเป็นไปได้ที่ทำให้เรารู้สึกกระอักกระอ่วนเวลารับบริการดีๆเนี่ยก็น่าจะมาจากสี่ข้อนี้แหละ เพราะที่ไทยการได้รับบริการที่ดีมันคือความโชคดี อันนี้มันเกี่ยวกับเรื่องมาตรฐานของการบริการนั่นแหละ ย้อนกลับไปที่ภูมิหลังของเราสมัยที่เราอยู่ไทยเนาะ เออสมัยนี้ก็ตามเวลากลับไปไทยเนี่ยแล้วเรียกแท็กซี่โบกมือเรียกอะไรเงี้ย แล้วถ้าเจอแท็กซี่ที่ดีบริการดีขับรถใจเย็นมีน้ำใจ พูดจาสุภาพไม่หงุดหงิดฟึดฟัด มันจะถือเป็นความโชคดีของวันนั้น จริงอยู่ว่าแท็กซี่ดีๆที่ไทยมีเยอะ แต่ว่าถ้าเทียบกับจำนวนครั้งที่เราใช้บริการเนี่ยแท็กซี่อย่างที่เรากล่าวมาเนี่ยก็ยังเป็น rare item อยู่คือถ้าอยากได้บริการดีๆขึ้นมาชัวร์ๆเนี่ยก็ต้องเรียกผ่านแอป แล้วส่วนนั้นก็ต้องจ่ายเงินเพิ่ม ในขณะที่การบริการที่เรากล่าวไปเมื่อสักครู่การบริการดีๆมันคือมาตรฐานขั้นต่ำของแท็กซี่ที่นี่ คือบริการที่ทุกคนจะได้รับแบบเดียวกันโดยที่ไม่จำเป็นต้องอาศัยโชค และไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มด้วย นั่นแหละค่ะก็พอมาได้รับบริการแท็กซี่ดีๆที่เนี่ยก็รู้สึก รู้สึกดีแต่ก็ไม่ชิน เพราะว่าเออเท่าที่เราเคย ประสบพบเจอที่ไทยมาคือการได้รับบริการดีๆ คือต้องเป็นคนมีบุญ แต่ที่เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมีบุญหรืออะไรเลย เราก็ใช้บริการตามปกตินั่นแหละ ข้อต่อมาค่ะ ไม่ชินกับการบริการดีๆที่ชอบทำ ก็ต่อเนื่องจากข้อเมื่อกี้เลยคล้ายๆกัน แต่ว่าบิดส่วนที่แตกต่างออกมานิดนึงตรงที่ว่าถ้าเราอยากได้รับบริการดีๆที่ไทยอ่ะ แต่เราไม่ได้เป็นคนมีโชคอ่ะ เราจะทำยังไง อืม เราก็ชินกับการใช้เงินแก้ปัญหากันมา ใช่ไหมคะ ยกตัวอย่างละกัน คือสมมติเอารถไปล้าง แล้วมันมีคราบฝังแน่น เอาไม่ออก คือ เสร็จมาแล้วคราบก็ยังไม่หายไป เราก็เออบอกคนล้างว่าเออให้เพิ่มร้อยนึงเอาออกให้หมดอะไรเงี้ย แล้วสุดท้ายคราบก็ออกหมด เอาจริงๆแล้วว่าคนไทยก็ค่อนข้างชินเนาะกับ system เนี้ยคือเราจ่ายเงินเพิ่มเพื่อให้ได้บริการที่ตรงตามที่เราต้องการ มันก็คล้ายกับการที่เราให้ทิปเนาะหลังได้รับบริการดีๆเนี้ยก็เพื่อตอบแทนคนที่มีน้ำใจบริการดีให้เรา แต่ที่ญี่ปุ่นมันไม่ใช่เนาะมันไม่มีวัฒนธรรมการให้และรับทิปบางที่เนี่ยการให้ทิปถือเป็นเรื่องเสียมารยาทด้วยซ้ำ ทีนี้พอเราได้รับบริการดีๆ แต่ไม่ต้องจ่ายทิปตอบแทน ก็ไม่ชินไง แล้วไอ้ความไม่ชินอ่ะมันก็เกิดมันก็คือบางอย่างที่ขาดหายไปเนาะเหมือนแบบมันไม่ครบขั้นตอนที่เราเคยทำมา แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะเป็นความเกรงใจเนาะความแบบเออเราตอบแทนอะไรเขาไม่ได้นอกจากการรับบริการที่แบบ เกรงตัวลีบเวลาเขาถามอะไรก็ไม่เป็นไรค่ะไม่รับเพิ่มแล้วอะไรเงี้ยคือกลายเป็นความเกรงใจไปอะ ข้อสามค่ะประสบการณ์การเห็นโฮเนะที่ฝังใจ อันนี้เป็นสิ่งที่อยู่ในใจเราก็หลังจากที่เรามาอยู่ที่ญี่ปุ่นเนาะก็ช่วงที่เราหางานเราก็หาผ่านเอเจนต์เงี้ยก็มีประชุมกันทางซูมเพื่อรีวิวเรซูเม่ให้เราอะไรเงี้ยก็พูดคุยภาพรวมคือมันดีมากเลยเขาก็ดูใจดีดูใส่ใจรายละเอียดบาง moment ก็คือแบบเป็นความสบายๆเป็นกันเองบ้างก็มีหัวเราะมีอะไรบ้างแล้วมีอยู่ตอนหนึ่งที่เราดันไปเห็นเขาหุบยิ้มพอดีเป็นการหุบยิ้มแบบกลางอากาศอะคือช่วงที่เขาจะก้มหน้าเออแล้วแบบยิ้มมันหายไปแบบจากหน้ายิ้มยิ้มเนี่ยกลายเป็นหน้า ตึงเขาก็คงคิดว่าเราไม่เห็นหรือเห็นก็ไม่แคร์ก็ไม่รู้นะแต่คือเรารู้สึกว่าเออมันช็อกอะคือแบบอัตโนมัติเลยที่ในหัวเรามันจะไปเชื่อมโยงกับไอ้สองอย่างนี้คือฮอนเนะกับทาเทไมใช่ไหมคะคือเป็นสิ่งที่แสดงออกกับสิ่งที่อยู่ในใจเนาะแล้วเราเหมือนกับว่าเฮ้ยที่เราเห็นนะมันคือสิ่งที่มันอยู่ในใจเขามาตลอดหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็เลยผุดเป็นคำถามในหัวเนาะว่าที่จริงแล้วเขาไม่อยากให้บริการเราหรือเปล่าคือเขาอยากให้ชั่วโมงนี้มันผ่านไปเร็วๆหรือเปล่าทางทางที่ที่จริงแล้วมันอาจจะเป็นการหุบยิ้มเฉยๆบางคนก็แบบเออท่าทางเนาะเราไปใส่ใจสังเกตมากก็ไม่ใช่เรื่องดีหรอกแต่ว่าเออเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรก็ได้อาจจะไม่รู้สึกอึดอัดก็ได้มั้ง แต่ก็คือหยุดความคิดตัวเองไม่ได้จากนั้นพอได้รับการบริการที่มันแบบเออดีๆเขาใจดีกับเราเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นแบบฝังใจแล้วกลายเป็นความระแวงอืม ข้อสี่ค่ะระแวงว่าเขาจะมองเราไม่ดี มองเราเป็นชนชั้นสอง เพราะเราเป็นต่างชาติที่ทำงานอยู่ที่นี่ อันนี้ก็เป็นอีกข้อนึงที่ตามข้อเมื่อกี้มาติดๆ คือเป็นความคิดของเราเอง ลึกๆว่าเรามาอยู่ที่เนี่ยในฐานะเออคนต่างชาติที่ทำงาน แล้วก็บางทีคนญี่ปุ่นบางคนเนาะเขาอาจจะไม่ได้มองเราเท่าเทียม มองเป็นแบบเออชนชั้นสอง ชั้นที่ต่ำกว่าเขา และการที่เขาต้องมาให้บริการเราเนี่ยมันอาจจะทำให้เขาอึดอัดก็ได้ เอาตรงๆมันก็มีจริงๆเนาะคนญี่ปุ่นที่ไม่ได้มองว่าต่างชาติที่มาทำงานที่นี่แล้วเป็นคนที่เท่าเทียมกับพวกเขา คือบางคนก็ถึงกับเหยียดแล้วก็ไม่ชอบต่างชาติไปเลยก็เยอะไง ซึ่งตรงเนี้ยเราเองก็ไม่มีสิทธิ์ไปรู้ได้หรอกว่าใครที่จริงแล้วจะคิดยังไงจะรู้สึกจะมองเรายังไง แต่อย่างที่บอกว่าสิ่งที่เราหยุดได้ยากคือความคิดในหัวของเราเอง คือบางทีนั่งรับบริการเพลินๆเนี่ยมันก็อดที่จะสงสัยไม่ได้นะว่าเออถ้าเลือกได้เขาคงไม่อยากรับลูกค้าต่างชาติแน่เลย ก็คือทั้งๆที่สิ่งที่เรากำลังได้รับคือบริการดีๆที่เป็นมาตรฐานของเขานั่นแหละ แล้วแทนที่เราจะรู้สึกผ่อนคลายไปกับมัน เรากลับคิดอะไรขึ้นมาเอง นั่นแหละค่ะ มันคือสี่ข้อที่เราลองเค้นออกมาว่าในหัวเราเนี่ยมันคิดอะไรมาจากภูมิหลังเบื้องหลังอะไรของเราก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ที่เล่ามา แต่ก่อนจะไปหาวิธีจัดการขั้นต่อไปนะ เรามีอีกอย่างหนึ่งที่น่าสังเกต คือเวลาเราไปกับเพื่อนอะไม่เป็น คือเวลาเรามีเพื่อนเราก็มีสิ่งที่เราโฟกัส มีพื้นที่ในการคุยกับเพื่อน มันทำให้เรารู้สึกว่าเออความรู้สึกแบบนั้นอะมันไม่ค่อยมี คือมีก็อาจจะน้อยมาก ก็เลยคิดว่าอีกสาเหตุน่าจะเป็นเพราะเหงาแล้วแหละ คือไปกับเพื่อนแล้วไม่เป็น แต่ไปคนเดียวเป็น อืม แน่ๆ คือชีวิตขาดเพื่อน แต่พอลองคิดดูอีกทีนึง คือตอนที่เราอยู่ที่ไทยอะ เราก็ไปไหนมาไหนคนเดียว ก็รับบริการอะไรแบบเนี้ย ไปคนเดียว เพราะมัน มันเป็นธุระส่วนตัวเนาะ คือตอนใช้บริการที่ไทยอะ ก็ไม่รู้สึกว่ามันเกรงหรืออึดอัดอะไร กระทั่งตอนที่เรามาอยู่ญี่ปุ่นแล้วเนี่ย เราก็กลับไทยไปเป็นบางช่วงเวลาใช่ไหมคะ กลับไปแค่ช่วงวันหยุดช่วงสั้นๆก็ตาม แล้วเวลาที่เราได้รับการบริการดีๆเนี่ยเออ ก็ไม่พบว่าตัวเองอึดอัดเหมือนกัน คือตรงนี้แหละที่คิดว่า point หลักๆ คือตอนที่เราอยู่ที่ไทยอะ เราคิดว่าที่นั่นอะมันคือพื้นที่ของเรา แม้ว่าเราจะไปคนเดียวแล้วได้รับการบริการที่ดีมากๆเนี่ย มันก็จะรู้สึกแบบไม่ได้เกรง รู้สึกเป็นตัวเองได้เต็มที่ไม่อึดอัด อย่างที่บอกว่าประเด็นหลักคือเรารู้สึกว่าที่นั่นอะมันคือพื้นที่ที่เราคุ้นเคยแล้วก็ปลอดภัยที่จะเป็นตัวเอง ที่เราอยากจะสื่อคือมันน่าจะเป็นความซับซ้อนทางด้านอารมณ์หลายๆอย่างหลายเหตุผลของคนที่มาอยู่ต่างบ้านต่างเมือง แล้วเวลาไปเจอกับสถานการณ์หรือสถานที่บางที่แล้วมัน ทำให้ไอ้เรื่องที่เป็นภูมิหลังต่างๆเนี่ยมันผุดเข้ามาในหัวเองโดยที่ห้ามไม่ค่อยได้ ก็อย่างสถานการณ์นี้เลยที่ได้รับการบริการดีๆที่เราควรจะรู้สึกดีแต่กลับคิดอะไรเยอะแยะในหัวนั่นก็เป็นเพราะว่าเออเราเคยมีตัวตนที่มันสะดวกสบายกว่านี้เราเคยอยู่อีกที่นึงแล้วเราเป็นตัวเองได้เต็มที่หายใจได้เต็มปอดคือเอาไปเปรียบเทียบกับตรงนั้นไงพอตรงหน้าเนี่ยที่เรารับการบริการดีๆในต่างประเทศเนี่ย เราเออกลับไม่ได้รู้สึกว่า เป็นตัวเราได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นก็เพราะว่าเออเราอาจจะยังไม่ได้คิดว่าที่เนี่ยคือบ้าน ทั้งๆที่เรามาอยู่ญี่ปุ่นก็หลายปีแล้วเราก็ค่อนข้างชอบการอยู่ที่นี่แหละ แต่ว่ามันก็อดไม่ได้ที่เราจะมีบางอารมณ์ที่รู้สึกว่าเออยังไงเราก็ยังคิดว่าที่เนี่ยยังไม่ใช่บ้านที่ไทยอ่ะคือยังเป็นบ้านอยู่ เราเคยคุยประเด็นคล้ายๆอย่างนี้เนาะกับเพื่อนที่เป็นคนไต้หวันแล้วเขาอะไปอยู่ออสเตรเลียคืออยู่นานมากจนกำลังจะได้อ่า permanent resident แล้วคือกำลังจะได้พาสปอร์ตแล้วแต่ว่าเกิดบางอย่างขึ้นก็เป็นคล้ายๆฟางเส้นสุดท้ายเนาะคือเขาก็บอกเขายอมรับนะว่าความเป็นอยู่ของเขาที่ออสเตรเลียมันก็ดีมากแต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าที่เนี่ยคือบ้านคือ home ของเขาจริงๆอะเออเนี่ยแหละเราคุยกับเพื่อนเราก็เลยสังเกตตัวเองไปด้วยก็คือคิดว่าเออมันจริงนะที่เขาพูดคือมันก็เป็นความรู้สึกจริงที่สามารถเกิดขึ้นได้กับคนที่ย้ายถิ่นฐานย้ายประเทศย้ายที่อยู่เนี้ยคือยังไงเราก็จากบ้านมาแล้วเพื่อนก็ยังแนะนำค่ะว่าถ้าเราอยากจะรู้สึกอยากจะเป็นตัวเองเนี่ยเราต้องเชื่อมโยงกับที่นี่ให้มากขึ้นก็คือหมายถึงว่าเออก็ต้องลงหลักปักฐานอืมคือหมายถึงให้แต่งงานมีครอบครัวและพยายามสร้างบ้านของตัวเองที่นี่ก็คือเออก็ถูกต้องอย่างที่เพื่อนพูดนะก็สามารถสร้างจุดเชื่อมโยงได้จริงๆแต่สำหรับเราเราก็ยังเห็นว่าเออก็เป็นทางเลือกนึงซึ่งอาจจะเหมาะกับใครหรือไม่เหมาะกับใครอะไรก็ต้องไปคิดกันให้ละเอียดอีกทีนึง โอเคสิ่งที่เราพูดไปในคลิปนี้ที่จริงแล้วมันก็เกิดมาจากแค่เพียงอารมณ์เล็กๆเนาะเวลาเราไปใช้บริการตามร้านแล้วเรารู้สึก กระอักกระอ่วนอึดอัดเกร็งนั่นแหละก็เลยแค่อยากจะลองตอนแรกหวังไปถึงการปลดล็อกเนาะแต่คิดไปคิดมาในเมื่อมันเชื่อมโยงกับคำว่าบ้านคำว่าเรายังไงก็เป็นคนต่างถิ่นพอตกผลึกมาจนเจอจุดเนี้ยเนาะก็เลยคิดว่าเออการที่จะปลดล็อกหรือทำให้มันหายไปทันทีเนี่ยก็คงอาจจะหวังสูงไปแต่จากการที่เราได้ลองคิดลองสำรวจว่าเกิดอะไรขึ้นในหัวเราเนาะมันก็เหมือนเอาสิ่งที่ไหลวนเวียนไม่เป็นรูปเป็นร่างเนี่ยออกมาปั้นแล้วเอามาตั้งตรงหน้าให้เราเห็นว่ามันคืออะไรมันก็เหมือนแบบเราได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นแล้วก็ยอมรับว่าเออมันอยู่ตรงเนี้ยและมันอาจจะไม่หายไปเลยก็ได้แต่อย่างน้อยอะเราเห็นมันและเราก็เข้าใจมันนะเราก็อยู่กับมันได้ง่ายขึ้นโอเคเนื้อหาที่เอามาแชร์ก็มีเพียงเท่านี้เนาะตอนนี้เป็นเดือนสิงหาเราก็ทำงานอีกอาทิตย์หนึ่งก็จะได้หยุดยาวเป็นนัตสึยาสึมิเป็น summer holiday ของที่นี่ตอนนี้ยังไม่มี plan เพราะจำได้ว่าปีที่แล้วไปเดินป่าช่วงนี้แล้วมันร้อนมากๆก็เดี๋ยวดูๆก่อนถ้ามีที่ไหนน่าสนใจก็อาจจะลองไปเยี่ยมชมแล้วจะทำคลิปมาฝากขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่สนใจคลิปของเราแล้วก็ถ้าชอบกดไลค์นะคะถ้าใครไม่ subscribe รบกวน subscribe ให้กันด้วยนะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย